สถิติฟุตบอลกับพี่แขมนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แขมพาไปดูสถิติของสโมสรปาร์คซี เอฟซี เกมดวลเกือกในบ้านทุกรายการ 8 นัดหลังสุดของปาคซิ เอฟซี สโมสรชั้นนำแห่งฮังการีซึ่งมีกอร์กี้บ็อกนาเป็นเทรนเนอร์ล้วนบังเกิดประตูในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายทุกเกมนะครับไม่ว่าพวกเขาจะทำศึกฟุตบอลลีกหรือว่าแข่งขันในฟุตบอลถ้วยก็ตามตัวอย่างเช่นวันที่ 15 มีนาคมนะครับในเกมเผชิญหน้ากับอุซเปซในฟุตบอลลีกฮังการีมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 68 และ 90 วันที่ 20 เมษายนนะครับในเกมปะทะกับปุสกัสอะคาเดเมียในฟุตบอลลีกมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 73 และ 90+2 วันที่ 23 เมษายนในเกมหวดกับซาเลเกเซกนะครับในฟุตบอลถ้วยแม็กยามีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 85 และ 90+3 วันที่ 11 พฤษภาคมนะครับในเกมดวลกับเฟเรนซ์วารอซี่ก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 72 89 และ 90+3 และล่าสุดครับวันที่ 24 พฤษภาคมในเกมฟัดกับเคชเคเมสนะครับก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 90+2 สรุปเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับเกมในบ้าน 8 นัดหลังสุดของปาร์คซิมีค่าเฉลี่ยการเกิดประตูระหว่างนาทีที่ 60 ถึง 90 สูงถึง 2.13 ประตูต่อเกมและมีสัดส่วนประตู 0.5 ระหว่างนาทีที่ 60 ถึง 90 เท่ากับ 100% เต็มพี่ๆครับเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 11 กรกฎาคมนิวเคลียร์ทีมซึ่งเป็นฉายาของปาร์คซินะครับจะเปิดลังเย้าณสังเวียนเฟเฮอร์วาลีอูดิสตาดิโอนต้อนรับการมาเยือนของอาคันตุกะจากโรมาเนียอย่างเซียบอัคครูในรายการฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเกมนี้ครับสถิติบอกแกเราว่าจะมีประตูเกิดขึ้นในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายสำหรับแฟนนะนุแฟนที่รักยิ่งนะครับ